สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพฤติกรรมทางการเงิน 9 อย่างนะครับ ที่เขาว่ากันว่าอาจจะฉุดรั้งความมั่งคั่งของเราอยู่ อันนี้เรากลั่นมาจากวิดีโอของ CEO ท่านหนึ่งเลยนะ ที่แบบปั้นธุรกิจ100 ล้านมาจากศูนย์ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะสกัดเอาความคิดสำคัญๆนะครับว่า เอ๊ะ นิสัยเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันส่งผลกับการเงินเราในระยะยาวยังไงบ้าง
ค่ะ การเข้าใจนิสัยพวกนี้นี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะจริง ๆ แล้วมันเชื่อมกันหมดเลย แล้วการเข้าใจนี่แหละคือก้าวแรกเลยที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่า แต่ละข้อมันส่งผลต่อภาพรวมยังไงบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่า เรื่องการรับคำแนะนำทางการเงิน แหล่งข้อมูลที่เราดูมานี้เขาค่อนข้างชัดเลยนะว่า คุณจะฟังคนที่เขาไปถึงจุดที่เราอยากไปแล้วจริง
ใช่ค่ะ อย่างเช่นพี่เลี้ยงหรือว่าโค้ชผู้เชี่ยวชาญไปเลย
ๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่แบบเก่งกว่าเรานำหน้าเราไปนิดหน่อย
อืม ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไปฟังคนที่ยังพิสูจน์ตัวเองทางการเงินไม่ได้แบบนั้น
จุดนี้น่าสนใจนะครับ ว่าทำไมเขาถึงเน้นย้ำขนาดนั้น
คือเพราะมันนำไปสู่นิสัยถัดไปได้ง่ายมากๆเลยค่ะ คือนิสัยที่ว่าพยายามจะรวยเร็ว
อ๋อครับ
พอเราไปฟังคำแนะนำผิดๆมา หรือเห็นคนอื่นเขาทำอะไรแล้วดูดี ก็เกิดอาการที่เรียกว่าโฟโมนะคะ กลัวตกขบวน
โฟโมนี่เอง
ใช่ค่ะ อย่างในวิดีโอก็มีตัวอย่างเลย ที่ไปลงทุนอสังหาที่ดีทรอยต์แล้วขาดทุนไปเป็นแสนเหรียญเลยนะคะ เพราะว่ารีบร้อนเกินไป แล้วก็ขาดความเข้าใจในตลาดจริง ๆ เห็นแค่ว่ามีโอกาสก็กระโดดใส่เลย แบบนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพงไปค่ะ
โห เข้าใจเลยครับ แล้วถ้าเราไม่อยากรีบร้อน ไม่ตามกระแสโฟโม ทางเลือกที่ดีกว่าที่แหล่งข้อมูลเขาเสนอไว้คืออะไรครับ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การอดทนรอเฉยๆนะ
ไม่ใช่แค่รอค่ะ แต่คือการลงมือสร้างคุณค่าที่ตลาดต้องการจริง ๆ ค่ะ อย่างแรกเลยคือต้องพัฒนาทักษะที่มันทำเงินได้สูงๆ เช่นการขาย การตลาด หรือเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นเรื่อง AI แล้วนะคะ
ครับ ทักษะทำเงิน
2 คือต้องไปแก้ปัญหาที่คนยอมจ่ายจริง ๆ โดยเฉพาะปัญหาของธุรกิจที่มีกำลังจ่ายนะคะ และ 3 คือต้องเรียนรู้วิธีสร้างธุรกิจจริง ๆ อาจจะเริ่มเล็ก ๆ ก่อนก็ได้ค่ะ แบบลองขายอะไรก็ได้ให้คนแปลกหน้าดูเพื่อให้เข้าใจกระบวนการทั้งหมด
พอพูดถึงการลงมือทำอีกเรื่องที่แหล่งข้อมูลเน้นมากๆเลยคือ อย่าละเลยตัวเลขของตัวเอง โดยเฉพาะบัญชีธนาคารนี่แหละครับ เขามีคำแนะนำที่เรียกว่ากฎ 24 ชั่วโมงด้วยนะ คือให้เช็คยอดทุกวันไปเลย
อือหือ ทุกวันเลย
ใช่ครับ เพื่อให้รู้สถานะการเงินเราตลอดเวลา
ซึ่งมันก็เชื่อมกับอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือการเปรียบเทียบระหว่างใช้เวลาเพื่อประหยัดเงิน กับใช้เงินเพื่อประหยัดเวลา
อ๋อ อันนี้น่าสนใจครับ เป็นยังไงครับ
คือคนที่เขาสร้างตัวได้จริง ๆ มักจะเลือกอย่างหลังนะคะ คือยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อเวลาของตัวเองคืนมา อย่างเช่น จ้างคนทำบ้าน จ้างแอดมินอะไรแบบเนี้ยค่ะ เพื่อเอาเวลาของตัวเองเนี่ยไปทำสิ่งที่มันสร้างมูลค่าได้สูงกว่า
ใช้เงินซื้อเวลา
ใช่ค่ะ เนี่ยอย่างข้อมูลถึงกับให้สูตรคำนวณเลยนะคะ เรียกว่า buyback rate หรืออัตราซื้อเวลาคืน ก็คือเอารายได้ต่อปีของเรามาหารด้วย 2,000 ชั่วโมงทำงาน แล้วก็หาร 4 อีกที จะได้รู้ว่าเวลา 1 ชั่วโมงของเราเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ถ้าเราจ้างคนอื่นทำอะไรบางอย่างได้ถูกกว่าเรทนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วค่ะ
โอ้โห มีเป็นสูตรให้คิดตามเลยสุดยอดครับ มาถึงนิสัยต่อมาที่เขาเตือนไว้เหมือนกันคือเรื่องการใช้จ่ายเพื่อภาพลักษณ์ หรือว่าหน้าตาทางสังคมนะครับ ให้เลี่ยงเลย การซื้อของที่มันเกินตัวเราไปเยอะๆ เพื่อแค่ให้คนอื่นว้าว อะไรแบบนี้ มีตัวอย่างเรื่องทริปสกีหรูๆตั้ง 20,000 เหรียญ แต่พอมาคิดดูจริง ๆ ความสุขอาจจะไม่ได้มากกว่าทริปง่ายๆกับน้องชายด้วยซ้ำ
จริงค่ะ ข้อเสนอแนะของเขาก็คือ ให้เราภูมิใจกับการใช้ชีวิตที่อาจจะต่ำกว่าฐานะเรานิดหน่อยด้วยซ้ำฝึกที่จะมีเงิน แต่ไม่จำเป็นต้องรีบใช้มันออกไปทันที อย่างเช่น ลองพกเงินสดติดตัวไว้เยอะๆ แต่ไม่ต้องควักออกมาใช้เลย มันเป็นการฝึกจิตใจอย่างหนึ่งค่ะ และที่สำคัญคือไม่ต้องลงไปเล่นเกมสร้างภาพแข่งกับใครเลยค่ะ
เรื่องนี้มันโยงกับนิสัยถัดไปเลยนะครับ คือการซื้อของตามอารมณ์ หรือ impulse buying แหล่งข้อมูลมองว่าการที่เราตามใจตัวเองทันทีเนี่ย มันเหมือนกับการปฏิเสธความฝันระยะยาวของเราไปเลย เพราะฉะนั้นการชะลอความพึงพอใจ หรือ delay gratification นี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ วิธีแก้ที่เขาแนะนำแล้วก็ทำได้จริงนะคะ คือผูกการซื้อของชิ้นใหญ่ ๆ ที่เราอยากได้เนี่ยเข้ากับเป้าหมายที่เราทำสำเร็จแล้ว แทนที่จะซื้อเพราะว่าแค่อยากได้ณตอนนั้น คือเหมือนสร้างเงื่อนไขให้รางวัลตัวเองอย่างสมเหตุสมผลนะคะ
เยี่ยมเลยครับ มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ เริ่มจากนิสัยที่ 8 คือการเล่นเกมรับทางการเงินมากเกินไป หมายถึงว่าเน้นแต่ประหยัดอย่างเดียวนะครับ แหล่งข้อมูลเขาแย้งเลยว่า ประหยัดอย่างเดียวไม่ทำให้รวยได้ ต้องเน้นเกมรุกด้วย คือการเพิ่มรายได้
การเล่นเกมรุกที่ว่าเนี่ยหมายถึงการลงทุนใน 3 อย่างหลักๆ เลยค่ะ 1 คือลงทุนในตัวเอง พัฒนาทักษะความรู้ต่างๆ 2 คือลงทุนในเครือข่าย การเข้าหาคนที่ใช่ กลุ่มคนที่ส่งเสริมเราได้ และ 3 คือลงทุนในเวลา ก็คือการซื้อเวลาคืนอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ค่ะ เหมือนอย่างมิสเตอร์บีสที่เขาเอาเงินที่ได้มาไปทุ่มกับการทำวิดีโอตัวต่อไปให้มันดีที่สุด ดีที่สุดเสมอ อันนั้นคือเกมรุกเต็มตัวเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ และนิสัยสุดท้าย ซึ่งผมว่าอันเนี้ยน่าจะสำคัญที่สุดเลย คือการมองว่าเงินเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิต แหล่งข้อมูลชี้ว่าจริง ๆ แล้วมันผิดทางนะ เงินนะเป็นแค่เครื่องมือ
ใช่ค่ะ
แต่ความสุข ความหมายที่แท้จริงในชีวิต มันมาจากสิ่งที่เราเรียกว่าเป้าหมายหรือ Purpose มากกว่า ตัว CEO เองก็ยังเล่าเลยว่า พอขายบริษัทได้เงินมาเยอะแยะมากมายกลับรู้สึกว่างเปล่า
ค่ะ เพราะเงินอย่างเดียวมันตอบโจทย์ไม่ได้จริง ๆ ทางออกที่เขาแนะนำคือให้เราลองค้นหาเป้าหมายของตัวเองดู ซึ่งมันมักจะเชื่อมโยงกับปัญหาหรือความยากลำบากที่เราเคยผ่านมา หรือสิ่งที่เราอยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ การมีเป้าหมายนี่แหละค่ะที่จะทำให้การหาเงินของเรามันมีความหมายมากขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีที่เพิ่มขึ้นเฉยๆ
สรุปไปดีมากเลยครับ ก็คือพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยแต่ละวันนี่แหละ ที่ค่อยๆกำหนดเส้นทางความมั่งคั่งของเราในระยะยาว การที่เราจะรู้เท่าทัน แล้วก็ปรับเปลี่ยนนิสัยเหล่านี้ได้นี่สำคัญจริง ๆ นะครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ก็คือว่าถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองว่าเงินเป็นแค่เครื่องมือที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่า ไม่ใช่ตัวเป้าหมายเองเนี่ย การตัดสินใจเรื่องเงินในแต่ละวันของเรามันจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะ